ครับผมสวัสดีก็ยินดีต้อนรับช่องช่างโจ๊ก Knife maker ครับ ห่างหายกันไปตั้งแต่ปีกายนะครับ เดือน ธันวานะ เนื่องจากช่างโจ๊กไม่สบายนะครับ ไปโรงพยาบาลนะเป็น เส้น กล้ามเนื้อทับเส้นประสาทนะครับพักฟื้นไปเกือบ2 เดือนเลยนะก็กลับมากับ มีด6เล่มนะครับ เป็น ยาคุชนะ ไซบีเรียนยาคุชนะครับ เป็น ยาคุชแบบดั้งเดิมเนาะ มี fitting ด้วยเขากวางมูสนะครับ แล้วก็ ทองเหลือง แล้วก็ไม้ชิงชันนะครับ ใบยาว 6 นิ้วนะครับ ใบยาว 6 นิ้วทำจากเหล็กบาเลื่อยนะครับ ก็ บาเลื่อยยนต์นะ แล้วก็มี จะเห็นว่า มีการตี คลื่นของหลุมยาคุดอย่างสวยงามชัดเจนนะครับมีทั้งหมด4เล่มนะครับ เล่มละ เราจะขาย 3,000 นะลดเป็น 2,700 แล้วกันนะครับ มากับซองหนังนะครับ2ชั้น เป็นหนังแท้นะครับ นี่นะครับ มีรูสำหรับร้อยเชือกนะครับ หรือว่า ห่วงเนาะมี3รูนะครับ ตรงนี้เป็น ห้อย คู่ก็ได้นะครับ ไม่หลุดเนาะ ครับ 2,700นะครับ มีทั้งหมด4เล่ม น่าจะมีจองๆกันมาแล้วแหละแต่ยัง ไม่ได้ ทักไปนะครับ เดี๋ยวใครสนใจก็ลองทักทายกันเข้ามาดูนะครับ มีทั้งหมด4เล่มนะครับ มีซองหมดทุกเล่มเนาะ นั่งทำซองอยู่2วันนะครับกว่าจะเสร็จ เอาเข้า ค่อยๆเบาๆนะครับ เพราะว่ามัน แหลมแล้วก็คมมากนะครับ ค่อยๆเนาะ กลัวมัน จะแทงหนังข้างในนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ของมันครับมันฟิต สี่เล่มนะครับ เล่มละ 2,700 นะ ต่อมาเป็น มีดแล่มองโกเลียนะครับ ก็จะเป็น ทรง มีดแล่นั่นแหละ แต่ว่าปลายมันจะเชิดขึ้นนะครับ เป็นคอ แบบคอ ปลอกคอเนาะ ท้ายเป็น กึ่งกึ่งตูดมดนะครับ แล้วก็ ให้สรีระตามใบมีด มานี้นะครับ ตูดเป็นสลิปเนาะ สลิปท้ายให้มันบางนะครับ 2,000 ครับ พร้อมซองหนังอย่างนี้เลยนะ อันนี้เป็นหนังฟอกฝาดนะครับ ส่วนนี้เป็นหนังออยนะ หนังออยย้อมทะลุนะ สีย้อมจากโรงงานนะครับ อันนี้มาย้อมเองเนาะ เล่มละ2,000นะครับ พก ใส่เข็มขัดได้นะ แล้วก็ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ มานี้ครับช่างโจ๊ก Knife maker ต้องลาไปก่อน เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาขายเร็วไปเร็วเดี๋ยวอ้อยังมี ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำชุดนี้นะขาย เพราะว่ายังไม่มีแรงตีเล่มใหญ่นะ เอาเล่มเล็กไปก่อนนะครับ เดี๋ยวชุดนี้จะทำสัก10เล่มนะครับ ไม่แพงนะ ประมาณ เอา800ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาดูว่ามันเป็นไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวเอามาในคลิปหน้านะครับทำแค่10เล่มนะไซส์นี้เลยนะไซส์ราวๆยาคุดนี่แหละครับ ก็ไซส์ประมาณนี้แหละ ประมาณยาคุดเนี่ยครับ เป็นมีดใช้งานทั่วไปเนาะ เอา ราคาถูกบ้างนะ700-800 800ประมาณ800ก็บาท850เต็มที่ครับ ค่าส่ง50บาทประมาณนี้นะครับ ก็เป็นมีด เหล็ก SUP9 นะครับ เหมือนเดิม เหมือนที่ทำมีดใหญ่ มีดมาเชเต้ มีดปลังนั่นแหละ เป็นเหล็กตัวนี้นะครับ เป็น SUP9 เนาะ แล้วก็มาในราคา เบาๆ เป็นมีด ขนาดเล็กขนาดกลางนะครับ สันไม่หนามากนะ แล้วก็ใช้งานทั่วไปครับ หั่นปลาเฉือน ไปไร่ไปสวนก็ได้นะ เป็นมีดไซส์เป็นโบวี่นะครับโบวี่ทรงคูครีนะฮะ แล้วก็ทรงกรีกุ้งนั่นแหละ อย่างที่เรา คุ้นๆกันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับช่วงไม่เกินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ